เห็นบ่ ซิวเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องจ้ะ แล่นเป็นหมู่เป็นหมู่มีโตใหญ่พี่น้องเห็นบ่ มีโตใหญ่พี่น้องมีโตบักใหญ่เลย เอาหลายอยู่หลังนี่พี่น้อง เอา สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าครับกับทาง channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาบรรยากาศคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากที่เฮามื้อนั้นเฮามาใส่คำคำพี่น้องใต้สะพานหม่องนี้แหละเฮามาใส่คำคำมื้อนี้ผมสิมาแก้โตไหมครับ นะครับมาใส่ตอนกลางวันเลยครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณเที่ยงนะครับ บ่ายโมงครับที่เข้าบ่ายโมงแล้วสองถังเฮาคือเก่าพี่น้องนี่ครับสองถังน้ำเฮานี่คือเก่าครับผม เดี๋ยว ตอนเย็นก็ <coughs> คือเก่าพี่น้อง นะครับ เฮาก็ สิคั่นเงียก่อนพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้าง เขาเขาสวยพี่น้อง มันมีสองหลังไม่ต้องใส่หลายครับ นะครับ เขาสวย ปีคือเก่าล่ะพี่น้องเงียมันน่ะ เขาสวยครับกะปิ กะปิกุ้งคือเก่าครับ นี่ครับ สองอันนี้ใส่ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับแล้วก็ ขาดบ่ได้พี่น้อง ตัวนี้ขาดบ่ได้เด้อ <laughs> ขาดบ่ได้ล้ำอ่อนขว ใส่เข้าไป สองนิ้วหน่อยๆ ให้ย้ำเข้ากันให้เหนียวๆครับบัดนี้ เท่านี้ครับเงียมัน ครับ ย้ำเข้ากันเหนียวๆพี่น้อง ย้ำเข้ากันเหนียวๆ เดี๋ยวมื้อนี้น้ำน้ำน้ำลงนะพี่น้องมื้อนี้น้ำบ่ได้ขึ้นครับเป็นน้ำ ช่วงนี้น้ำกำลังลงเลยล่ะ แต่ว่าน้ำน้ำมาสินิ่งเนาะพี่น้องเนาะออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วง ออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับใส่ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเขากับปั้นเนียนๆก็ใส่เขานี่คือเก่านี่ครับ เอฟซีครับผมใส่เขานี่คือเก่าครับ บางไอ้มีพี่น้องไอ้ ทั้งไอ้ฟาร์มเกษตรเพิ่นว่าไอ้ มันถ้าหูใหญ่หลายมันเลียนออกก็นั่นหรือจังใดก็บ่รู้นะครับ พี่น้อง นะครับเป็นว่าใส่เฮ็ดเฮ็ดหูน้อยกว่านี้ได้บ่ก็ได้คือกันครับพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดคล้ายๆแบบนี้เลยพี่น้องเฮ็ดจังใดก็ได้ครับ จ่อหูมันน่ะเฮาสิจ่อแบบใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จ่อหูขวดน้อยนี่พี่น้องเฮาสิเอา อันนี้ทันทันเอาเพื่อนผมก็ผมสิเอาสองนิ้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับความกว้างมันนี่สองนิ้วหรือว่าเอานิ้วเดียวก็ได้เนาะ นะครับ เฮาระยะระยะการจ่อก็สิจากปากขวดตัวนี้ลงมาหม่องคอขวดนี่ลงมาหน่อยนึงแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็จงมองมองนี้ไว้จะใส่ใส่เงียน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แค่นี้เองพี่น้อง ไป ไปลุยใส่กันเลยพี่น้องวันนี้ ลุยใส่กันเลยครับผมเดี๋ยวใส่ใส่เงียนี่เราก็ไปลุยใส่กันเลยครับ ไป ลุยใส่กันเลยพี่น้อง <laughs> นะครับ อู้ ลงหมองลงคือสั้นแต่ว่า นี่ครับทำเลมัน นี่ครับทำเล ผมใส่ใต้ใต้สะพานนี่เลยพี่น้องเนี่ย ใต้สะพานโอ้โหปลาซิวอ่ะ ปลาซิวลอยอยู่พี่น้องปลาซิวลอยอยู่ นะครับมึงทำเลมันพี่น้อง นี่ครับ เรื่องปลาซิวลอยอยู่เลย เห็นป่ะ ซิวลอยอยู่ปลาซิวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องไม้กันพี่น้องมันสูงกว่า พี่น้องปลาซิวปลาซิวมีอยู่พี่น้องปลาซิวลอยอยู่ครับ ครับปิดฝาแน่นๆแล้วเขาก็สิมาเบิ่งวิธีการใส่พี่น้องเขาก็สิกรอกน้ำลงไปได้ครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นะครับผมกรอกน้ำลงไปเลย กรอกน้ำเข้าไปนี่บ่ต้องเอาเข้าไปหลายพี่น้องเอาเข้าไปประมาณสัก เอ่อ บ่ถึงครึ่งก็ได้พี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมจะ ลอยออกไปกลางฝั่งกลางคุณเลยพี่น้อง ครับ เนี่ย กลางฝั่งเลยพี่น้อง แล้วก็ซิวมีอยู่เลย ซิวแลนอยู่ครับ ครับใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องคุณ ลอยไปไปกลางคุณเลยพี่น้องเนี่ย อือพี่น้องเริ่มมาแล้วครับเบิ้ง ผมจะเบิ้งครับพี่น้อง เห็นปะ ซิวเริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องจ้ะ แลนเป็นหมู่เป็นหมู่มีโตใหญ่พี่น้องเห็นปะ โอ้ยโตใหญ่เลยครับ มีแต่โตบักใหญ่เลย เอาเบิ่งเขาค่อยเบิ่งว่าเขาสิ ได้หน่อยได้หลายพี่น้องมีแต่โตบักใหญ่ครับ เรื่อยเลยพี่น้อง หลายหลายหลาย มาหลายครับมาหลาย เห็นปะ อย่า มาหลายเป็นให้ เอา ไปมือรุ่นกันพี่น้องมาเนี่ย เอาไว้นี่ก่อนพี่น้องแตกแซวๆว่ะนี่แต่เดี๋ยวพี่น้องแตกแซวๆเลยพุ่นอ่ะเตรียมน้ำเลยครับ เตรียมน้ำเลยมีแต่ปลาซิวบ่ฮู้ว่าที่เขาบ่เขาพี่น้องเพีย มาเป็นหมู่เลยครับเป็นฝูงเลยพี่น้องเพีย โอ้ยตัวใหญ่พี่น้องนี่ตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวอีก อีกหลังนึงเดี๋ยวผมสิไปใส่ผู้พี่น้อง เห็นปะ ครับอีกหลังนึงผมสิไปใส่ฟังพุ่นเลยตีนสะพานทั้งพุ่นเลยพูดผมสิไปลงพุ่นแล้วผมก็สิไปใส่ฟังพุ่นครับอีกหลังนึง นะครับอีกหลังนึงเฮา ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่ามีป่ามันนึงป่าเป็นหมู่เป็นหมู่เลยครับมาเป็นหมู่เลยปลาซิวหลายอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเข้าในถังเฮาหลายให้หน่อยแต่ว่าอีกอีกหลังนึงผมมีไปใส่สะพานฟังพุ่นครับ ตีนสะพานฟังพุ่นไป ลุยเลยครับใส่ต่อเลยอีกหลังนึงครับเอามากันสองหลังพี่น้อง นี่นี่สิ มื้อนั้นยามค่ำๆพี่น้องอ่ะสิบ่ใครเห็นปานใดเนาะมันค่ำมันมืดไหม มันมืดโพดพี่น้องมื้อนั้นแต่มื้อนี้ คงสิบ่มืด มื้อนี้เฮาสิยาม ใส่ไว้ถิ่มไว้สามสิบนาทีเดี๋ยวเฮายามเลย นะครับอาจสิบ่มืดพี่น้องมื้อนี้ อาจสิบ่มืด นะครับหลังนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว หลังนี้ก็ใส่ ใส่เงี้ยไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เงี้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องหลังนี้ก็ได้แต่ว่าเชือกนี่สั่นวะ เดี๋ยวเดี๋ยว สั่นบ่ เชือกมันสั่นมันสิ ยอดบ่ถึงบ่สั่นดอกพี่น้องสั่นนี่เนาะ ไป เดี๋ยวผมไปใส่ฟังพุ่นครับ ผมไปใส่ หลังนี้เดี๋ยวเขาไปใส่ สะพานฟังตีนสะพานทั้งที่เลยพี่น้อง <coughs> บรรยากาศแดดจ้ำเป็นให้พี่น้องแดดจ้ำๆที่แหละปลาซิวมันยังลอยดีครับ แดดจ้ำๆปลาซิวมันสิลอยดี นี่หมุงลงบ่ล่ะ จะลงยาก ลงบ่ ไป ไม่คนลงมาอยู่ที่ไหน นี่ครับ อืม ไปสู้กันดูป่ะไปสู้หลายพี่น้อง สู้หลายบ่ใครเหมาะปานใดพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเปลี่ยนหม้องใหม่ดีกว่า น้ำมันตื้นไหม ตรงนี้น้ำตื้นโพดพี่น้องเนี่ยน้ำตื้นๆนึงโอ้ติงนั่นใจพุ่นน้ำมันเป็นหม้องข้อน้ำลึกอยู่ แต่หม้องนี้มันตื้นโพดพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาหม้องใหม่พี่น้อง อู้ แดดสุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาหม้อง หาหม้องใหม่ ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้ มาทางนี้พี่น้อง ซื้อมีคือกันนะ อืม อืมเลย นี่น่ะทางหน่อยมาใส่ที่นี่แล้ว ใส่นี่นะพี่น้องหลังนึง นะครับกรอกน้ำเขาก็กรอกลงไปแบบนี้เลยพี่น้อง นะครับ กรอกลงไปแบบนี้เลย ใส่ตัวนี้กดลงไปเลยครับ เห็นเขาในขวดน้อยทั้งขวดน้อยนะครับ ประมาณ จะแปะเครื่องถัง ถังถังที่เขาเฮ็ดไว้นี่แหละพี่น้องเพื่อที่บ่ให้มันจมเนาะ นะครับ แล้วเขาก็พักถังออกไปเลยพี่น้องบัด นี่ เขาก็มัดไว้เลยพี่น้อง นี่ครับ มัดถังไว้เลย โอ้อันนี้ เบิ่งบัดนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว สองถังนี่ถังหนึ่งใส่นี่เลยเพราะนี่แหละมันเก่า ที่กี้คือเอาถังน้อยมาใส่ติดหลายครับอยู่ครับมือนั้น แต่มือนี้สิมีบ่ เดี๋ยวเขาต้องหาแนวมาเคลียร์ เคลียร์ให้มันเขาซิว นี่ครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวแปดก้อนพี่น้องมองกระติกเขาอยู่ มองกระติกเขาอยู่เขาต้องเคลียร์เป็นแปลนครับ เคลียร์ออกเป็นแปลนครับ มันต้องเอาน้ำเชียร์เชียร์มองเป็นแปลนออกเป็นแปลนจังหน่อยครับมองติกเขาอยู่ นี่ เลยประมาณนี้เลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง จะมีปลาซิวมาบ่ มีมาอยู่พี่น้องมาอยู่ มีอยู่ครับเดี๋ยว มีแน่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้ใส่ถิ่มไว้อย่างที่ละพี่น้องนี่ครับ ที่การใส่มันก็ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ครับมันเริ่มมาแล้วพี่น้อง เริ่มมีปลาซิวแลนมาแล้ว โอเคเลยครับผม ใส่ถิ่มไว้แบบนี้แล้วพี่น้องเนาะอีกจักหน่อยจะเอาเบิ่งปุ่นอ่ะมันอยู่มุมปุ่นเด้พี่น้องปลาซิวเพียอยู่มุม เดี๋ยวเขาสิ นี่กำลังแลนมาเป็นหมู่เป็นหมู่ครับกำลังสิมา กำลังมาแล้วพี่น้องกำลังมาแล้วเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งหลังหลังที่เขายันไว้พี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีเข่าไป เดี๋ยวไปเบิ่ง ว่ามันเข่าวะ แดดจำแดดจำ หลังจากมาปอนไว้ ยันไว้ อู้ ซิวกะหลายอยู่เด้อคือบ่เห็นเข่าเนาะ จังไดวะ อู้เข่าไปแล้วก็มีอยู่พี่น้อง เข้าไปแล้วก็มีอยู่ครับ เข้าไปแล้วก็มีอยู่ นี่ครับเข้าไปแล้วในถังก็มีครับนี่ เข้าไปแล้วในถังก็มีครับเนี่ย มีมีมีเขาอยู่ครับเขาอยู่เนี่ยอยู่ในในถังเห็นไหมพี่น้อง นะครับเนี่ยผมซูมให้เต็มที่แล้วนี่ นะครับเลียนวนกันอยู่ในถังกันหลายแล้วครับ เอาตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณหาที่พี่น้อง ผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเบิ่ง มาเบิ่งกัน อันนี้คือผ่านไปหานาทีแค่หานาทีเองพี่น้อง แค่หานาทีแค่หานาทีครับ ครับผ่านไปแค่หานาทีจะว่าอยู่ในหันกันหลายแล้วเด้เขาแล้ว เอาอีกสักครู่มาลุ้นน้ำกันครับ เอาจากที่เขาดัก ถังน้ำไว้ถังน้ำไว้สองถังพี่น้อง ครับนะถึงเวลาแล้วเขาไปกู้กันนี่ครับ <laughs> กับหม้อดำๆนี่แหละหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวเขาลงไปกู้กันยกยกเบิ้งพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะอ่ะลงไปลุยกันครับ อ๋อ พี่น้อง มายกเบิ้งกันครับบัดนี้ ถังใหญ่เขาน้ำขึ้นเด้อพี่น้องน้ำกำลังขึ้นเลยนี่ น้ำกำลังขึ้นเลยเดี๋ยวแกะเสือกแป๊บนึง แกะเสือกก่อน เดี๋ยวแกะเสือกก่อนครับ โอ้ โหน้ำกำลังขึ้นเว้ย น้ำขึ้นพี่น้อง มาเบิ่งกันดูมีในถังเขามีบ่ มีปลาบ่ในถังเนี่ย ว่า พี่น้อง นี่มีบ่เขาเลยว่าปลาไหม ปลาบ่เขาเลยมีเนาะ พี่น้อง ถังนี้บ่ได้เลยพี่น้องไง อุ้ยปลาเลยเขาอยู่สิบกว่าตัว นี่ครับบ่เคยเข้าเลยมื้อนี้ไหม นี่มีสิบกว่าตัวหนึง ตาย หากินเลย สิได้แล้วแรงบ่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าปลาซิวหลายอยู่ไหม ปลาซิวมันหลายอยู่เด้มันคือบ่เข้าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเทลงไป นี่พอสิบตัวบ่ โอ้ย เฮ้ หลังนี้บ่หมานเลยพี่น้อง เออหลุดมือละ ไปเบิ่งหลังที่สองครับน้อง ความหวังอยู่หลังเดียวนี่เราพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ความหวังอยู่มีหลังอยู่หลังเดียวนี่พี่น้อง มาเบิ่งครับสิได้บ่ หลังสุดท้ายหลัง สิมีเราลุนบ่สอง สองหลังเพิ่นเด้ หลังนี้บ่ถือก็ตายเลยล่ะ พี่น้องมาเบิ่งกันหลังนี้ครับลุ้นน้ำกันโอ้โห สวดสวดอยู่พี่น้อง สวดสวดอยู่ครับ อู้ เขาที่พี่น้องหลัง หลังนี้ต้องดิ้นอยู่ ต้องดิ้นอยู่ โอ้ ต้องดิ้นอยู่พี่น้อง ต้องดิ้นอยู่ครับหลังนี้ เดี๋ยว พี่น้อง หลังนี้ต้องดิ้นอยู่ครับเดี๋ยว เขาหลายอยู่หลังนี้พี่น้อง พี่น้องหลังนี้ส่ง ได้อยู่ครับ แต่ว่าหลังเมื่อกี้นี่มัน แล้วหลังนี้ส่งได้อยู่ได้ครับเดี๋ยว นั่งเห็นเนาะ ครับมีตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง โอ้คืออยู่ครับหลังเนี่ย โอ้ยอย่าไปแล้ว <laughs> อย่าไปแล้วแล้วเยอะเนี่ย นะครับ นะเบื้องหลัง นี่ได้หน่อยได้หลายพี่น้อง เมื่อกี้นี่ไหม หลังเมื่อกี้นี่ไหมโอ้ยตายเลยว่ะ นี่ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้นี่ตัวใหญ่พี่น้องพี่ ใช้ได้อยู่ครับพี่ ตัวใหญ่เลย เจ้าคือเก่าครับ นี่แหละพี่น้องหลังหลังเดียวเลยหลังเมื่อกี้นี่บ่ หลังเมื่อกี้นี่บ่เข่าเลยได้พี่น้องหลังนี่ หลังเดียวเลยนี่ครับ นี่ครับหลังเดียวเลย สุดยอดเลยครับผม สุดยอดคือเก่าครับผม นะครับฝากติดตามสัง channel เขาเก่าเบิ้งไปเรื่อยๆพี่น้องฝากติดตามกันไปเรื่อยๆการหากินหาอยากเนาะพี่น้องเนาะบางครั้งก็เขาหลายบางครั้งก็เขาหน่อยก็ถือว่ายังเขาอยู่ครับนะครับก็ถือยังบ่พลาดมีสองหลังก็ได้หลังหนึ่งก็เออได้หมกน้อยหนึ่งอยู่ครับ นี่ครับ นะครับก็ถือว่า บ่พลาดเนาะก็ยังได้อยู่ครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับ หลังถือหลังเดียว ได้หลังหนึงได้หลังซ้ำนี่แต่เขาขยันยามขยันใส่เขาก็ใส่ไปเรื่อยๆยามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ได้แล้วแรงแล้วง่ายคือเก่าเขาขยันยามขยันเฮ็ดเนาะ ขยันยามไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับก็ได้คือเก่าพี่น้องนะครับก็ได้กินได้ยาคือเก่าอันนี้คือ มื้อนี้ ก็ ถือว่า มันพลาดหลังหนึ่งพี่น้องก็ถือว่าก็ยังได้อยู่ครับก็ยังพอได้อยู่แต่ว่าก็พลาดหลังหนึ่ง นะครับเขาก็ บ่บ่บ่ฮู้จักว่ามันสิได้บ่ได้คือผมเบิ่งแล้ว ไอ้ไอ้ขวดน้ำขวดนึงอะที่มันขาดตรงนี้ครับมันอาจสิออกนะครับมันขาดเดี๋ยวต้องไปซ่อมแซมใหม่ครับผมหลังหลังนั่นนะพูดถึงหลังนั่นนะหลังนี้บ่เป็นหยังเข้าดีครับหลังนี้ หลังนี้ยังได้หลายที่เก่าครับหลังนี้นะครับ กระสือกหลังแล้วซ้ำนี่เหรอพี่น้องถ้ามันเข่าหลายๆอ่ะมันก็สองหลังก็จะได้ซ้ำนี่เนาะ นะครับถ้ามันเข่าหลายเนาะ นะครับทีนี้ก็ บ่หลาย ได้แล้วแรงหมกใส่บักพริกน้อยหลายๆ <laughs> หมกใส่พริกน้อยหลายๆแล้วคือเก่าครับผม เอาครับขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณนะครับสำหรับ ผู้ติดตามในคลิป พูดถึงคลิปอันนี้ดักปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณมากมายที่เข้ามาติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคือเก่าครับผมขอบพระคุณมากมายครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าว่าเขาสิไปดักแถวใดอันนี้ไม้นี่มันมาบ่อยเดี๋ยวเขาไป เจอกันคลิปหน้าอาจจะไปไม้ไหมครับพี่น้อง อ่าอาจจะไปไม้ใหม่เนาะแต่ว่าไม้นี่มันมาบ่อยนะครับมันอาจสิลึงเงียคือคือถ้าเฮาใส่ถ้ามันเข้าแล้วพี่น้องเฮาต้องเลี้ยนไปเจ็ดแปดมื้อหรือว่าสองอาทิตย์จังมาเที่ยนึงหรือว่าอย่าใส่ถ้าใส่ซุมื้อมันก็ ถ้าใส่ซุมื้อซุมื้อมันก็สิลึงเงียเฮาอะพี่น้องต้องเปลี่ยนเงียใหม่เรื่อยๆนะครับเนาะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าขอบพระคุณมากมายครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกภาคนะครับที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจกันขอบคุณมากมายครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ